สวยลาบ สวยไหมลาบเด้อนี่นะ ได้ที่ได้ทางแล้ว
Để cho tổ can
หัวหอลากออกไกลจะตัวแกงนะแกงเราเสียท่านะจะไปยอมบ้านนอกนะ
ตัวนี้ลาบ ลาบเด้อนี่นะลาบตัวกระจงหรือว่าลาบตัวไก่ บวกกับข้าวเหนียว แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกระรอกปิ้งนะ สองตัว
โอ้ โอ้ ต้องสร้าง
ที่น้องมอเขาไก่เราอดใช้เด้อ เอาไก่ตัวเมื่อวานที่เขาการมาหัน เอ็ดลาบกินข้าวเช้ากันนะ กับอันน่ะเอากระรอกตัวหนึ่งมา ปิ้งเลย
Txom nyem đâu cái cái cầu là ua sai chỉ tàu thì vâng phải cũng là không phải chưa.
ทานะเพี้ยเด้อถ้าเพี้ยใส่นะตัวกระหอกตัวกระรอกนี่เราจะเอามาปิ้งนะส่วนอันน่ะตัวไก่นี่ก็สิเอามาเฮ็ดลาบ
Không phải đâu, không chỉ cái tay thằng
สวยลาบสวยไหมลาบเด้อนี่นะได้ที่ได้ทางแล้วแต่ต่อมัว <coughs> ตัวก็ก้าจะรู้สวยโอ้ไอ้หยกเขาลาบไปหนอดใช้นะนะมอไปการการอยู่คือคืออะไรตัวโยนลงก็
khử thông <laughs> tự luôn
เยี่ยมบ้างเนี่ย
thì giờ lò thì giờ chọn được đê
แต่หมงนอกคือ
ta chỉ nó máu lò lì rồi nó tiểu lấy tua tàu kiểu số lò thế thì muốn trâu ruộng chỉ tôi lò thì có cái gì tao tự được cái lò nhiều khi nó nó chỉ muốn mà mới thống bề nè thì cũng chỉ
ตัว นี้หมอง ใช่
ừ tao lò nó nè
สวยไรเปียตานะเนอะลาบเนี่ยจะหลอกครัวอีหยหลุก็อีหยเดาจอดวิ <coughs> เชื่อจิตตัวนอนเนาะเนี่ย
Họ là cho giờ thì mất lạ đâu mất nhiều ký thì là giờ thì tôi chưa có tôi chỉ chỉ nó <laughs>
บางคนเนี่ยเขาจะกินได้ดิบเนี่ยเขาจะเอานอนนี้เลยนะแต่ว่าเฮานี่คือว่าบ่อยากสู้ปานใดนะเลยต้องได้เอามาลวก คั่วหน่อยหนึ่งก่อน ส่วนตัวนี้จะเป็นเพี้ยเด้อ เพี้ยตัวไก่เนี่ยนะกำลังเอามาต้ม เพื่อจะเอามาผสมกับอันน่ะ ชิ้นของตัวไก่นี่เนี่ยนะ กเอี้ยนะอย่างนี้กเอี้ยกไก่ ตัดต่อมันจะเราเฮาแล้วนะเฮากับบอมบอมมาเลย มาจี เดี๋ยวจะกกเอี้ยจะละมูผสมเชยจองไก่ อ่ากไก่นะ ทีนี้จะลาบเด้อ นี่จะลาบมันจะรูลวดอีกอย่างหรือ
ไข่จะนอนเยอะไข่ เสียไข่จะโคเยอะหรอ
คั่ว คั่วนิดนึงนะเพื่อให้มันสุกนิดนึงแล้วจะมาผสม หอมได้แล้วก็ เพียใส่ได้ครับว่าผู้มักดิบนี่ก็แห้งคักเนาะแต่ว่าเราบ่ เรากินดิบบ่ได้ปานใดแล้วเราจึงเอามาคั่วก่อนนะ กวนเตาจ่อ
เวลาตำให้มันมุ่นๆกันเนาะข้าวคั่วเนี่ยเนาะ
ข้าวคั่วนะเพื่อจะมาผสมกับลาบ
จอ หมองสูเนาะจะจะยอดตัวนะสีต่อนะ ดำเนินแล้ว เฮ็ดเองบ่มีบ่มีบ่อนที่ไปซื้อเด้อ กวกกัวเอียเด้อ น้ำเพียของตัวฟันไก่เนาะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นอันนะกระดูกด้วยตัวกระดูกเนาะเอามาแกง
ช่วยหยาเถอะ มกจ้อหล่อใช่ไหม ขอขนอ
เดี๋ยวกูปัชชา เดี๋ยวกูปัชชานะเจ้าลู
ลองแล้วแซ่บสมควรแต่ว่ายัง
เฮาเนาะวิดา น่าจะกล้าจะลูโอลาบเลยอย่าจะช่วยจะปัชชาอย่างมันจะปัชชาจะลูเฮา
นี่มันมักเผ็ดเด้อ
แกงจะลูต้นเลยหมอเนาะ
กูจ้อยชอบนอน
แกงเพี้ยนะอย่างนั้นนะ เสานี้ลูกใส่น้องน้องลูกใส่ตัวนี่ก็ไปเอามาได้เลยเด้อปลามินเนี่ย โอ้ยแนวกินนี่บ่อึดเลยเนาะอยู่ประเทศนี้นะ
เราติดไทยเนี่ย
ถ้าต่อไล่อ้อตัวปลามินลูกลงก็เกิดเลยฮะนั่นเย ทหารนี่เก่งด้านหันเล่เห็นนะอย่างนี้นะ
อีตัว要生错
อย่าอย่าเออย่าไอ้เนาะจะเก่งด้านหันรงแต่ว่าอย่าน้องเนาะอย่าเขาเก่งด้านหันเล่นะตัวอย่างตู้นี่นะ ลงก็เลย
เคลียร์วิชาตัวอ้อเลย
ลงก็ฮักกายเห็นนะอย่าปมินนี่นะมัว มัวจะไม่ค้ากี่เนาะอย่างนั้น
แล้วก็ตัวตีตีเจ้าตัวช่วยอย่างเจงอย่างเป็นไร
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี่เดี๋ยวนี้นัมเบอร์อีกันนะอย่างนี้นะจูตุกี่ถึงเจนไบลใช่ไหม จนจงนี้ตะกี้เนาะพอจบร้านเราตา กันกันจนว่าหิวหลายละอยากกินข้าวหลายละ ท้าบ่ได้ละ
เฮ็ดหลายเนี่ยหลายแบบหลายแนวแล้วบ่ทันเฮ็ดบักการกิน
<laughs> ปิ้งกระรอกได้แล้วก็เอ็ดลาบตัวกระจงได้ หรือว่าตัวไก่เนี่ยนะ สองสามนิ้วกับแกงอีกอย่างท้าแกงกระดูกตัวกระจงหรือว่าตัวไก่นี่ก่อนเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวกระรอกแล้วเอามาซอย เพื่อที่เอามากินข้าวเช้าเนี่ย
ถูกมากูเนี่ยมันก็ นั่นผัวเขาลากเขาใกล้จะชัวแกงนะแกงเราเสียท่านะจะไปยำบ้านนอกนะ nó tế cho nó chứ nó cái nó cái chứ yang qua yang cảnh nó cũng chỉ lấy nó thế nào
ตานะ
có mua lúc pha cho là cái ở trên này chỉ.
ตัวนี้ยอลาบนะ ตัวนี้ลาบ ลาบด้วยนี่เนี่ยลาบตัวกระจงหรือว่าลาบตัวไก่ บวกกับข้าวเหนียว แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกระรอกปิ้งเนี่ย สองตัว กับตัวนี้จะเป็นแกงนะแกงนะแกงกระดูกของตัวไก่หรือว่าตัวกระจงเนี่ย ก็กินนะเพื่อนๆทุกคนนะ เอาเลย มาล้อป้าล้อดงก็วางได้แนวเดียวนี่แหละเนาะ ประกันนี่ประกันว่าอยากเข้าหลายละ
อยากจะแต่เจ็บตื้อจีมา ถ้าบ่หวังฟังฟันไกลแล้วบ่ท้ามามืดละบ่ทันมืดลงมาละ
อันที่มันเนี่ย
เนี่ยหล่อยาวอย่างจีเหรอ โอเค
gì chó
ยังจอแล้วโอ้ใจ ไปตาย พึ่งพายก็chỉว่ามันจะเดี๋ยวบ่อยถ้าเขาเจ้าเออ
cái ta có ba cô cũng đâu rồi cho nên là
มัน มาจะ
tăng giờ cho cô kèn đi hả nó
ลอยเพราะฟ้าเนี่ยผมจะเจนเถอะ một cái áo từ áo từ cái của kem nhà dễ cả dân cá này cái tao để cái gì đó lo chỉ chỉ lấy chủ mai tu đấy đó cho con chó những bên bên cả.
Có nhớ rồi đời hả?
Ừ, cho họ tiền họ của phòng tiền lo mới cho họ tiền phong thế nào thì cũng ăn tiền
Nó nó có khổ nó.
nó cũng
Nó cho chỉ ăn
cái giống.
cái giống.